วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูโกเบโกเบลหกสิบครับท่านผู้ชมครับน้องเล็กดูนัมเบอร์ครับในนัมเบอร์อยู่ไหนครับน้องอวนโอ้นี่330สามสามูนอะไรครับ1 3 3, 3 1> ส่สาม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 ศูนย์ตัวนี้เป็นโกเบโกเบรุ่นไหนรุ่นแปโอ้โหรุ่นแปดด้วยครับท่านผู้ชมรุ่นแปดถือว่ารุ่นใหม่เลยนะตัวหกสิบตัวนี้น่าเล่นครับโอ้ ตัวเดินก็ยังสวยเดี๋ยวดูเอวอนเอวสวยคริบครับตัวหกสิบตัวนี้ถ้าได้นี่จบเลยนะน้องตัวนี้ได้จบเลยนะจบครับอาสตาดูนะอ่ะโอ้โหจบเลยครับติดล้วหรอเรอต้องหาคอนอ่ะนั้นก็เนี่ยเขาลองแนะนะ่นี่นเขาลองแล้วครับสี่พันหกรสาโมงเป็นไหรนะสี่พันหกร้อยสามโมงสี่พันไหนดูนะน ตัวนี้สวยเลยนะหมายเลขเท่าไหร่ครับอ,อ่านนี่อ่านให้พี่ฟังนะมันเป็นเครื่องรุ่ไหนใช้เท่าไหร่กี่ชั่วโมงใช้เครื่องอะไรน่าจะจบสูงนะครับตัวนี้ติ๊กไว้ยังปากกาติ๊กยังนอนไหนตัวไหนหนึ่งแปดสามสูงโกเบลเป็นโกเบลครับตัว เอสเคหกสิบรุ่น8นะครับก็เนี่ยอัตราห้าเร์เซ็นต่มีราคาบอกแค่มีบอกแค่นี้แต่แต่ดูแล้วสวยนะน้องเล่นนะสวยนะเปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ยคู่นี้เปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยสายมันเปลี่ยนใหม่เพราาะว่ดูดแล้วมันไม่มีรอยตึมนะน่าจะเปลี่ยนใหม่แล้วเปล,เปลี่ยนใหม่แล้ว ตัวหกสิบยี่หูหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าฟันทำสีบุกี้ใหม่ตังเล็กผ่านนะเนี่ยเอสเคหกสิบรุ่นแปดรุ่นแปดไม่ใหญ่ไม่เล็กไ,ไกทำได้แล้วมันจบแล้วด้วยเนาะ<ช>ถึงมันจบตทไปมันมันทำได้หลายอย่างไไม,าามันทำได้หลายอย่างนะ มันไม่ได้เล็กเกินไม่ได้ตักดินตักอะไรได้หมดเลยนะตักทั้งเกด,ดินงนก็น่าจะีวบบิ่งสี่พันแล้วเอด,ด้วยแล้วไม่มีผูกด,ด้วยตัวนี้สวยถือว่าสวยตัวสายต้องไปเปลี่ยนใหม่นะมีสายบางตัวต้องเปลี่ยนแต่ไม่มีลายแยกมาครับปกติลายแยกจะอยู่ตรงนี้เดินทางหา่างตัวนี้สวยครับรหัสอะไรครับ01330 1330เอครับ เป็นเอของญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นก็จะหนาวก็จะมีเอร้อนกับเอเย็นนะท่านผูช้ชม <โ afin S 1> ตัวนี้น้องอ้วนบอกว่าพุ่นแปดน่าจะจบสูงอยู่แล้วเนี่ยพุ่มแปดมปีหลายตัวตัวนี้สวยตัวนี้สองพันชั่วโมงแต่ไม่ไม่เวิร์ดตัวนี้เขาตัวเล็กแต้มไว้ยังวงขี่กระบะไว้ติดดาวไว้วงกลมเลยแล้วก็พับหน้าไว้ด้วยเ <Yeah>. อาเล็งตัวนี้ไว้ครับหนึ่งสามสามศูนต์ 0, ตัวหนึ่ง ราคาน่าจะอยู่สูงครับท่านชมสวยด้วยโซ่ไม่ยืดครับเขาแต่งใส่โซ่ใหม่ไหมอ่ะอันนี้คันแรกครับหนึ่งสามสามศูนย์กอกบุงขีเข้ามาเมื่อวันที่สิบเดินที่นี้ครับท่านชมเจอกันคันต่อไปครับเข้ามาเดือนนี้แล้วครับเจอกันคันต่อไปครับคันนี้สวัสดีครับ